โอเคค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ สนนราคาที่เท่าไหร่บ้างนะคะ ก็จะบอกก่อนเลยว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเปิดตัวนะคะ ช่วงเปิดตัวของ Estela Cream นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเซต10 กรัมของแยมเนี่ยนะคะ ราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ 2,150 บาทนะคะ เป็นราคาเต็มเลยนะ แต่ตอนนี้เป็นราคาเปิดตัวนะคะ เปิดตัวครีม เป็นโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้เท่านั้นนะคะ เซต10 กรัมจัดเต็ม จากราคาเต็ม 2,150 ลดเหลือ 1,890 บาทนะคะ ส่งฟรี EMS เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วรีบสั่งไปลองกันเลยนะ เพราะราคามันพิเศษมากๆเลยนะคะ ต่อมาเซตทดลองนะคะ เซต5 กรัมเนี่ย ราคาเต็มอยู่ที่ 890 บาทนะคะ แต่แยมขายช่วงโปรโมชั่นเหลืออยู่ที่ 790 บาท ส่งฟรี EMS เหมือนกันนะคะ ก็ยังไงแยมก็ฝากด้วย นะ ครีมที่แยมดูแลเองใช้เวลาในการฟูมฟักเท่าถึงถนอมเนี่ยโอ้ยลิ้นพันกันใช้เวลาในการฟูมฟักดูแลทุกอย่างขั้นตอนเนี่ยออกมาให้ perfect เนี่ยเป็นเวลา 4 เดือนด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็สำหรับคนที่อยากจะผิวหน้าเนียนใสขาวสุขภาพดีแข็งแรงในระยะยาวแล้วก็เป็นครีมไม่มีสารอันตรายใดๆปนเปื้อนนะคะแยมก็ขอฝากเอสเทล่าครีมไว้ในอ้อมอกด้วยนะคะ แล้วก็ยังไงใครมีอะไรสงสัยนะคะ ก็
add ไลน์มาถาม โทรมาถาม หรือเข้าไปดูใน www.facebook.com/nyshop ได้นะคะ แล้วก็ยังไงยังจะขึ้นการติดต่อของแยมเนี่ยไว้บนหัวคลิปอีกทีนึงนะคะ
วันนี้ไปแล้วนะคะ พูดมากสุดๆเลย หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็ได้อะไรไปคิดนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แยมตั้งใจทำมากๆจริงๆ แล้วก็ทุกตัวเนี่ยแยมใช้เองทั้งหมดเลยนะคะ ก็ ฝากด้วยนะทุกคน ไปแล้ววันนี้ บ๊ายบาย